เพลงยศเนมเข้าไปใน
นักมวยโยนเนียมนักมวยโยนเนียม
ไปครับลงไหนดี
เขาไม่ลงตรงนี้กันเหรอวะ
ไม่อ่ะไอ้ตรงนั้นตรงตรงนั้นคนไม่ลงเว้ยแต่เนี่ยจะลง
เราเราต้องเดือดไว้เพื่อเราเราต้องปั๊มเกาะ
แล้วมุมไม่ดีด้วย จริง
ตอนนี้ลงแลบกันเยอะมากเดี๋ยวเราไปลงเอเตดดีกว่า
แฮมเมอร์แลบแฮมเมอร์แลบแฮมเมอร์แลบโอเค
เอเตดเอเตดเอเตดโอ้เอเตดไฮเทียรู้ด้วยฮอตโซนฮอต
เอติด อุ้ยฮอตโซนฮอตโซน
ลงบ้านกลางหรือบ้านไหน
เอากลางถ้าไม่มีคน
บ้านนี้แหละ โอเคบ้านกลาง
ไม่มีคนใช่ปะ มันมีคนอื่นลงบ้านนี้ดิ
ไม่ไม่ ไม่เหลือดิเฮ้ย
เออ
บ้านกลางไม่มีคนลงเฮ้ย ไม่มีคนลงบ้านกลางไม่มีคนลงบ้านกลาง
ไม่มีหรือเปล่า มี Sentinel ผมเล่นไม่เป็นไม่มีออกไปดิ
ไม่จริง
เอาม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 า
อยู่ข้างบน
เอากระสุนมาเลยเดี๋ยวดิ
โอเค เอ้ยไม่ให้โอ้โห
นี่ไงเจอละ
ไม่นะ
โอ้โหมีพลาดนิดเดียว
โอ้ยเดี๋ยวอีกขอเลยแล้วกันไอ้นี่ขอกระสุนหน่อย
ฮะเอาดิกูให้ไปชุดหนึ่งไป
ขอกระสุนหน่อย
ไปเว้ยพีทมือสไน
มีคนอยู่บ้านในนี่เดี๋ยวผมติ๊กให้อันนึง
นี่ไงเจ็ดสิบ
ไม่โดน
นี่ไงเจ็ดสิบ
มีคนอยู่บ้านนี้
ไม่โดน
โอ้ยเกือบแล้วนิดเดียว
ไม่โดน ไม่โดนสักเม็ดเลย
มีคนเข้าเหนือเกือบ ดาว
Are you ready
อะไรเนี่ยผมยิงอะไรเนี่ยฮะมันเล่นแลมเป็ดไม่เป็นนะฮะ
โอ้ขนาดมันยืนนิ่งให้กูกูยิงไม่โดนเลย
ปืน เอ้ยมีคนดาวชาร์จบ้านนี้เลยชาร์จบ้านนี้เลย
ข้างล่าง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  ไม่ได้คนธรรมดาไม่ได้
โน่นโน่น
ดาว
ไหน
ทำไมเห็นมีคนวะเหมือนกำลัง เรียกร้องความสนใจเหรอมึงอะ อะ
เฮ้ยมิวเจออะไรอ่ะ อ๋อ
ตายยัง
โอ้โห
ตายแล้วเหรอ รูป
บักไอ้ ไอ้โล่มันอะคือปกติโล่มันอยู่ด้านหน้าใช่ปะ
ขโมย
เออ
เมื่อกี้มันกลางโล่แล้วมันติดบั๊กตรงกำแพงแล้วโล่มันอยู่ด้านหลังเว้ย แล้วมันหันหน้ามาหากูนะ
<laughs> เรียกร้องความสนใจ อะไรอ่ะ
ก็กูไม่ไม่รู้เมื่อกี้กูเห็นมันกลางโล่อะ
เจอเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมึงที่นี่มันคอนเทนต์ยังวะ
เออ
ขาขาตะโขบอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้มีอาสามเนี่ย
อย่าหาเล่นแรมเพจอ่ะปืนกระจอก
มันมีคนมีคน หน้ากู ปืนที่อะไรไม่รู้อะ มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว
อยู่ไหนวะอ๋อ
มันเข้าไปมันเข้าไปในบ้านกลางนู่นนู่นนู่นมันเข้าไปในบ้านนู้น อยู่ข้างในนะอยู่ข้างในอยู่ข้างในบ้านเลย
แล้วเปิดช้ายังวะ อย่ายิงหลังขอร้อง ขึ้นขึ้นไปสิขึ้น
ระเบิด บอมเบอร์เกโรเวีย
ขึ้น อะไร
ก็แตกไกลดาว
สวย
ห่วยชักช้าเฮียกูพีเทอร์แม่งเลย
โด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 เอ้า
ลีลาลีลา
ซัดแม่ง แม่งชักช้าเฮียกูซัดแม่งเลยเฮียรอ มีคนมา
เอ้าอะไรอะ
ตายแล้วนี่หว่า ดาว
นี่ตรงนี้ตรงนี้ จะเอ๋
ผมยิงไม่โดน
จะเอ๋
ตายหมด
เฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
รู้หมดแข่ง
เออเอาหายหมดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
ใช่แย่งหมดแย่งหมด
เฮ้ยโดนแย่งของหมดเลย
ไวมากไวมาก
เออ
ความไวเป็นของปีศาจ
ความไวปีศาจ
อ่าปืนทองที่เอาจากไหนวะไอ้เชี่ยนั่นน่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยเนี่ยแหละโอ้โหฮอตโซนอะ
ไอ้สัตว์กูเป็นนาซูรุซามาแล้วนะวิงแมนกับเซริเนลเนี่ยสองกระบอกเนี่ย
ดีดีดี เฮ้ยรู้ไปแล้วมันรู้ทำทำไมเนี่ย
มันรู้หมดยังอ่ะ
ไปบ้านไหน รู้หมดแล้วนี่
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว ผมแทบลืมไปเลยว่าตัวเองเล่น Wattson เอ้ยอะไรนี่
กูไม่ค่อยแน่ใจเลย อันนี้มี อาร์ สาม อ่ะคูณหกเออได้ละสวยเลย
เฮ้ย อาร์ สามคูณหกเป็นไปไม่ได้
ไม่กูหมายถึงมันมี อาร์ สาม แล้วก็มีคูณหก
อ๋อ
อี
อาร์ สามศูนย์
ห้าสามเป็นคนหกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อาร์ สามแล้วคูณหก
อาร์สามศูนย์หนึ่งระยะไกล เป็นไปไม่ได้
โหดมากโหดีมาก
ม
เออ
น่ากลัวยิ่งกว่าสไนป์
น่ากลัวมาก
จริง
ของแต่งสไลด์มีครับนะ
แล้วก็ใส่ no recoil เข้าไปด้วยอ่ะ
เออ
เอ้าไม่มีด้วยว่ะไอ้ที่นี่ไลแม็กนี่
นี่ดูการ์ตูนเยอะไป
โทษได้ปะล่ะการ์ตูนที่อะไรการ์ตูน Apex อะ การ์ตูน Free Fire เรื่องอะไร
ไอ้นี่มิวไม่เคยเห็นเนาะไอ้ไอ้เนี่ยไอ้พวกห้องห้องอัพแปลกๆอ่ะ ของแดงอ่ะเคยเห็นนะผ่าน YouTube อ่ะ
ไปเกาะม่วงแล้วเว้ย
แล้วทำไมไอ้นี่มันเยอะจังวะ แม็กม่วง เอ้ยอีกแล้วเหรอ
ครับอีกไอ้ยี่กูจะครับ
ผมไม่เห็นสังเกตมันเนี่ย เฮ้ยมาวิน
นั่นไง
เฮฟวี่แม็กกูไปเอง
เฮ้ยผมการันตีของม่วงได้แล้วมิว
กูจะคราฟก่อนไอ้เหี้ยกูกดผิด
เติบโต อะไรเนี่ย มาเก็บเลย
เกาะม่วงอีกแล้ว
เอาเออดีเลยจะได้ไม่ต้องไอ้นี่
กล่องม่วงสองอันเลยอะที่มันไอที่มาวินดรอปอะพี่มิว
ดีเลยดีเลย
แต่ละกูค้ามาทำเพี้ยเนี่ย
จะได้ไม่ต้องคราฟ
airdrop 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 เฮ้ย airdrop ไออะไรเนี่ย airdrop ลงที่ดีมาก บอกเลยบอกเลย
กูนึกแล้วออกแล้วว่าเวลากูเวลากูจะปีนกำแพงแบบสูงๆอ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวกูลองดูดิมันทำได้ไหม มีกำแพงไหนบ้างวะ นี่เลยกำแพงนี้เลย
มีอะไรบ้างกายเกาะแดงเกาะม่วงเกาะทอง
เฮ้ยสี่คูณหกเอาไปใส่ อาร์ สามไป
มีคูณแปด กูมีไอ้นี่แล้วอ่ะ
เอ้ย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  no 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 no
โว้วอ่ะ อืมไอ้นิกมีคูณแปดยัง กูใช้คูณหกอ่ะ
ไม่ดีกว่า นี่ดีกว่า
มันปีนถังตัวเองไม่ได้
อยู่เป็นนักปีนถังเหรอมิว
กูอุตส่าห์ลองทำอะไรสนุกสนุก
เป็นนักปีนถัง
เออจะปีนถังปีนถังแก๊สเองเท่านั้น
อ๋อปีนถังแกเตงแล้วไปปีนทำไมอ่ะ ไปปีนของตัวเองทำไมไม่ปีนของตัวเอง
ไปช่วยไอ้นี่ใช่ไหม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 
มุกแป้งอะเข้าใจเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ดูนะคะจงกระทบจงกระทบในตาฉันไม่รู้ว่าเสียงมันเครื่องบิน
เฮ้ยมันมีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบ
เสียง เออมีคนชุบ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 
รอยิงรอยิงแม่งกลางอากาศดิกูยิงเองกูยิงเอง
เออลองยิงกลางอากาศ
กูยิงเอง
เอ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ลงมา
มันไม่ลงสักทีวะ
โดน
เฮ้ยสวย เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เป็นไปไม่
ตัวแตก ไอ้เหี้ย เอาตายตายยังวะไม่รู้แต่กูก็แตกแล้ววะ
เอ้า อ๋อ
มันก็แตกถ้าถ้าเมื่อกี้โดนหัวยังไงก็ตาย
ผมวิ่งมาชาร์จวิ่งมาชาร์จ เฮ้ยมันบวกอยู่บวกกันอยู่มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่
กูไม่มี scope ไอ้เนี่ยกะระยะไม่ได้เลย
อยู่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 
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนหัวนะแต่ไฮไลท์จัด
มันบวกกันอยู่บวกกันอยู่
อ๋อจริงแค่นี้ก็ไฮไลท์แล้วเนี่ย
เออ
ยิงกลางอากาศ
ไปเทียมทาน
โชว์ไปเนี่ยลง story ให้เขารู้ว่าเนี่ยฝีมือจริงๆ
จริงจริง ใครมันค้าของ
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคา ไม่ใช่หลังคาไอ้เหี้ยไกลเลยดูเยอะมากไกลถอยมาไกล
ตาย
ปืนอะไรเนี่ยฮะนั่นปืนอะไรวะ
ก่อแตก ก่อแตกเอาดาว
เอ้ยแล้วทำไมมึงอยู่ตรงนี้คนเดียว
กูไม่มี scope ไป เดี๋ยวกูไปหา scope ก่อนแป๊บนึง
ตรงที่ตรงนู้นก็มีนี่ airdrop อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเออตรง airdrop อ่ะมันมีคนแปดอยู่นี่
ตุมดุดุดุมตุมตุม
เออกูหา scope ก่อนนะเนี่ยกูไม่มี scope
โอ้ยยิงติดกล่องไอ้เหี้ย
มันไม่คิดจะมี scope ให้กูเลยเหรอวะได้งั้นเจอ
ก่อแตกหนึ่ง
Sentinel ลูกซอง
เฮ้ยเซนิลูซอง
กูใช้เตเดวิงแมนอ่ะมาดิ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
มันอยู่ในนู้นหน้านู้นเพียบเลย เป็นล้านเลย กายขวามึง
เห็นละ อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยมาเล่นมาตีฟมาเล่นมาตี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 ฟ
ไม่โดนเลยสักเม็ด
เฮ้ยผมยิงอะไรเนี่ยผมยิงอะไรเนี่ยสวย
ดาว
ด้านในด้านใน
ผมสวปเกาะอย่างรวดเร็ว
ด้านบนก็มีนะด้านบนก็มีระวังไว้ด้านบนก็มี
สวปเกาะอย่างรวดเร็วแล้วมันก็มีเขาไปเล่นในแฮมมอนไป เขามาเล่นในแฮมมอนเขามาเล่นในแฮมมอนเล่นง่ายกว่ามีคนมีคน
ด้านในก็มีด้านในก็มีนะเพื่อนยิงอยู่
โอเคเลยสองคนด้วย
ก็แตก
เรียบร้อยโดนยึด
เอาเทนตาย
สวย
กูไอ้ กูวางดักไว้หมดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้ว
ปา
มีคนมีคนมีคน
มันมาอีกแล้ว
ปานตีแม่งเลย
ก็แตกก็แตกคนหนึ่ง
เฮ้ยมึงกวนตีที่กูปาไปหน่อยดิโอ้โห
ดาวดาวหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ข้างในข้างในข้างในเอ้ยมันเล่นไอ้นี่ พี เค พี เค ปีเตอร์ปาร์เกอร์ปีเตอร์ปาร์เกอร์ ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับผม
แป๊บนึง
ได้เลยได้เลยได้เลย
แป๊บนึง
ผมครับพี่สาว
ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา
โอ้ย
เอ้ยมันชุบกันเหมือนกัน
มันดาวหมดยัง
เอ้ยโอ้โหพี่มิว
มันหมดยังมันหมดยัง
ยังยังมันมีคนชุบไม่มีคนชุบกัน อ๋อไม่ใช่นั่นดอกดาวชิวทองนี่หว่า
กูเนี่ย ไอ้ที่ที่ชิวเซลยี่สิบอันเอามาหาพ่อมึงเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยว <laughs> เอามาเก็บไว้ทำไมอ่ะ
เยอะจัด
วงอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยวงอยู่ที่เรา
เอาชิวก่อน
ขึ้นไปเปล่าเฮ้ยมีคน จู่ๆมันก็ดับลงมาจู่ๆมันก็ดับลงมาเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ไกลหรอมาไกล
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ร้อย อุ้ยโอ้โหแล้วปักตรงหน้ากูเลยนะตอนกูชาร์จไอ้นี่พอดี
กูได้มุมเล่นสไนละ
ผมเปลี่ยนปืนก่อนกระสุนไม่พอ ใครมาเอาพีเคทองไหมวะ
ไอ้หนึ่งมีสูตรสไนปะ
หนีมาเอานี่กูไม่มีสโคปอยู่แล้วเอาไปเล่นเถอะ
ดรอป
เอากระสุนไม่มีลืมเก็บ
เปลี่ยนปืนก่อน
อาร์คเรียว
หน้าหี เจ็ดหัว ห้าสี่ก่อฟ้าตัวนึงบังเอ่อ
โอ้ระเบิด
เฮ้ยมันปาพิษมา มันจะเล่นพิษมันจะเล่นพิษ เอาดาวหนึ่งไอ้เหี้ยดาวเฉยเลย
เอาเอาเอาดาวได้ไงเอา ไอ้นี่เออ
เฮ้ยหลังมา ก็ม่วงก็ม่วงข้างหลังเอาเลนก่อน
ทุกที่เลยปะเนี่ยทุกที่เลยปะเนี่ย
เลนก็แตกเลนเลนเลนไปละ
เฮ้ย ไอ้โบแล้วพี่ชายตรงนี้มาตรงนี้มา
ทุกทางเลยนี่หว่า
เฮ้ยกูได้โบแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ววันนี้พี่ ไม่ไหวก็ได้
ดาว
เฮ้ยหลังเอาไป
อัสตาไข่วะ
โอ้โห
ทุกทางเกมมิ่งนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออทุกทางเกมมิ่งทุกทางเกมมิ่ง อย่าอย่าอย่าลิ้มเปี้ยขอร้องอย่าลิ้มเปี้ย
แม่งได้เล่น
ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กระสุนหมดแล้วเว้ย
เอ้าโดนจริงนะเนี่ย ทำไปเล่น
ฮะ
ทำไปเล่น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 
ไอ้เหี้ยนี่กูไปจะบอก คิวเซลยี่สิบแปดอันอยู่ในตัวกู ไอ้เหี้ยล้น
ทำไปเล่นอยู่ไหนเนี่ย
กายกูอยู่นี่นะ
โอเค
พวกกูอยู่นี่กันนะ สแกนจากไหนวะ
โอ้ยเล่นไม่ได้ว่ะมันอยู่สองคนเลย
เฮ้ยหลังมา
ผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วย
อันนี้หลังมานี่
ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อน ดาว
สวย
ก็แตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยมันจะดาแล้วมันจะดาแล้วมัน
ไอ้กายกูเติมชิวอยู่
ดาว
สวย
กูเติมชิวอยู่กูเติมชิวอยู่
ทันไหมเนี่ยพี่มิว มิวตื่นขึ้นมามิว
เร็วๆไปไปไปมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวกูเปิดวาร์ปให้เฮ้ย เออมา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 นี่มา มานี่เร็วมานี่เร็วพวกมึงอะวาร์ปเข้าเข้าวาร์ปประตูมา
โอเคเลย
อันนี้เขาวาร์ปประตูมา
เข้าประตูวับ ไปปิดประตูด้วยไม่ให้พี่มิวเข้าไปปิดประตู
อยู่แบบนี้ก่อน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยอะไร
เหลือสามตี้อ่ะ
อืม
เอาคุณทำอะไรเนี่ยเอา
อืมกูเล่นทนายกับเอ่อวีแมนกูหยุดรอดได้ไงก็ไม่รู้
จริงจริง
ไปออกต่อเดี๋ยวเผื่อเข้าประตูวาร์ปในสัตว์
เออโดนดักประตูแน่
เฮียคิวเซลยี่สิบกว่าอัน ข้างนอกเว้ยไกลอุ้ย
ผมกระสุนสี่ร้อยกว่าโอ้ย
อุ้ยไกล
ผมกระสุนสี่ร้อยกว่านัด
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยใช่ไกล กอแตก กอแตกแล้วดาว
สวย
ตายนี่เฮียไม่ใช่ดาวขอคิวแบตหน่อยกูกูไม่มีเฮียอะไรเล่นเลย
เอาเร็วเลย
มีคนมาเว้ย
ชีวิตอะ
ดาว
กอแตกกอแตกไอ้เฮียนี่กอแตก ดาว
สวย
ตีท้าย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 แชมป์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 แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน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 
ล่าเลยล่า เลยล่าเลย
We are the champion ขอซ้ำหน่อยดิ หมั่นไส้ไม่มีอะไรหรอก
อุ้ยกูโดนพิษโอ้โห
ไม่พิษเราดิ
ไม่พิษมัน
อ๋อโอเค
มันมีพิษเหมือนกันคอติกอะ อยู่ที่นิกอยู่ที่นิกไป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 ช่วยนิกเร็ว
เฮ้ยมันโลมาก
ตัวอะไร
ขาดอยู่ข้างหลังข้างหลัง
ใช่ใช่กูได้ยินเสียงละ ไม่โดนสักเม็ดเลย
อยู่ไหนวะอ๋อ
โอ้มันไปนู่นแล้ว
หน้ากูหน้ากู ดาว
เอ้ยสวย
เออ
We are the champion
กูถามจริงกูสไนกับวิกแมนอ่ะนะหยุดรอดเฉยเลย
ดีดีดี
You are the Apex Champions.
โอ้ข้างในกู